สวัสดีครับพี่น้องสวัสดีแฟนคลับแฟนเพลง FC สาวน้อยเพชรบ้านแพงทุกทุกคนทุกทุกท่านครับพี่น้องครับยินดีต้อนรับนะครับเข้าสู่ช่องครูไก่ลำเพลิน Official ครับพี่น้อง นอนเบิดมื้อเบิดค่ำครับ กินยาพี่น้องเอ้ย ตื่นขึ้นมาก็เป็น บ่ค่อยส่วงปานใด อากาศเปลี่ยนแปลงเนาะพี่น้องเนาะ บ่สำบาย หัวก็ลงจากรถบัสนอนเบิดมื้อ นะครับ เดี๋ยวถ่ายบรรยากาศให้พี่น้องได้เบิ่งกัน ได้เวลาแล้วพี่น้องทุกๆคนเตรียมความพร้อม ในการแสดงนะครับ มื้อนี้วันที่19นะครับ19ธันวาคมพุทธศักราช2567ครับพี่น้องทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงของเฮาทำการแสดงอยู่ที่นะครับ ที่ว่าการอำเภอ สว่างวีระวงศ์นะครับ จังหวัดอุบลราชธานีเด้อพี่น้องเด้อมาให้กำลังใจทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงกันได้ นะครับ สถานที่กว้างขวางดีครับพี่น้อง เดินสนามกีฬา นะครับ ทุกแผนกทุกคนเตรียมความพร้อม หน้าที่ แล้วเราไปนี่ เจ๊กุ้งเฮ็ดเรียบร้อยแล้วเต้นอีหล่าอุ๋งอิ๋ง ยังบ่เสร็จบ่
หากระตอกลักเลยสามลักหนึ่งลมมันแห้ง
โอ้ บ่ตอกลักก็บ่ได้นะมันลมแฮง
หกอันละนี่เส้นเดียว นี่ลมหลายอยู่
มันเนาะต้องความมั่นคง ลูกสาวไปจั่งใดมาจั่งใดล่ะ
นะ ได้ดอกกลับมาอยู่
เดี๋ยวพอแล้วพี่น้อง เต้นนี่ล่ะก็อยู่นี่แหละพี่น้องอยู่หม้องรอเครื่องปั่นไฟคือเก่าคันพี่น้อง FC สิมาหาอีหล่าอุ๋งอิ๋งนี่แหละครับย่างมาข้างรถตู้ข้างนั่น เครื่องปั่นไฟครับนี่ หม้องเก่าหม้องเดิมนะครับ เจ๊กุ้งกำลัง เตรียมความพร้อม จัดให้คือเก่าคือเดิมนะครับมื้อนี้เจ๊กุ้งแบบ ลมมันแฮงพี่น้องเราได้เอาเหล็ก ต้องเอาเหล็ก
หมอครับเล็กเล็กตะเกียบที่มันหักแล้วเอามาตอก
มาตอกไว้ครับ แต่สั้นนี่ล่มปลิวอย่างเดียว
เต้นหัวหน้ายังไม่ได้เมียนนะ มันตอกต่อเพิ่มเลยนะ เต้นหัวหน้าไม่ได้ตอก
ต้องยึดไว้เนาะว่าซั่นบ่ได้
เขาผมมีเวลามาเบิ่งขนาดนั้นไหม
เออ
ต้องเฮ็ดงานอื่นอีก ต้องทำงานอย่างอื่นอีกเยอะ
ลูกสาวหายตัวไปจังไดเนาะสาวบิวตี้ มาเฮ็ดไม่ มาเฮ็ดทางในเรียบร้อยจัดไว้เรียบร้อยแล้วจะว่าคนหายไปไสพี่น้อง ฝากเป็นกำลังใจให้ลูกสาวบิวตี้กับเจ๊กุ้งคือเก่าพี่น้อง กางเต็นท์ให้หลายอยู่หม่องนี้เด้อพี่น้องเด้อไผสิมาให้กำลังใจหรือไผสิมาถามข่าวถามข่าวสิเข้ามาเรียนนำอีหลาก็อยู่หม่องนี้แหละครับพี่น้องเต็นท์ นะครับย่างมาข้าง เครื่องปั่นไฟข้าง รถตู้ของคุณแม่สุภาพเด้อพี่น้องเด้อนะครับ ย่างถ่ายบรรยากาศให้พี่น้องได้เบิ่งกัน ว่าสิมา นำหาสาวบิวตี้กับเจ๊กุ้งเฮ็ดแต่เจ๊กุ้งเนี่ยพี่น้อง บิวตี้สาวเจ้าอยู่ไส ไปอยู่มุมใดบุ สู้ๆค่ะ ไม่ยังนี่บัดนี้ อาด
อุ๊ยรีบเดินเถอะผ่านกล้องเร็วๆ
มาใส่สูทสวยแท้
ผ่านกล้องเขาถ่ายหนูอยู่นี่
ได้เวลาอาบน้ำอาบท่า ย่างตรวจตาความ เรียบร้อย ของลูกเต้าเฮา นี่ก็สิได้อาบน้ำอาบท่าพี่น้องสรงน้ำแล้วก็สิช่วยเขาช่วยน้ำแล้วก็สิเข้าเฝ้าพระอินทร์สิพักผ่อนอยู่ พี่น้อง ค่าไข้แหน่ขึ้น ตามหาลูกสาว พอแล้วพี่น้องมาแล้ว มาแบกอีหยังหาบอีหยังน้ำมาห่อน้ำหาว่าสั่นเห็นแต่เก้กุ้ง นอนอยู่เทิงรถว่าสั่น บอกก็ลงรถ
อู้ข้างล่างเย็นตาย
กินยา
แล้วไปต่อไฟ
ต่อไฟใส่รถเครื่องปั่น มาเลยพี่น้อง ตอนนี้กำลังไปต่อไฟแล้ว ต่อไฟว่าเอาไว้ในเต็นท์นี่ล่ะแล้วบัดนี้ เป็นกิจวัตรประจำวันของเพิ่นที่ต้องเฮ็ด นะครับ ทุกมื้อ ทำทุกอย่าง เสร็จภารกิจของเพิ่นเรียบร้อยแล้วบัดนี้ก็สิไปหา อาบน้ำอาบท่าช่วยเขาช่วยน้ำแต่งหน้าแต่งตานะครับ แบบนี้ ทุกๆมื้อ เคยเข้าไปย่างนี่งานไป ร้านค้าร้านขายหลายบ่มื้อนี้
หลายอยู่ตอนนี้ยา อาบน้ำแล้วกุลา
ป้าดแน่นหนาถาวรดีอีหลีแบบจับก็บ่ติ่งเลยตัวนี้เต้น
ตอกสมอง
เจ๊กุ้งแล้วตอกสมองแบบเลิศเลย บ่เฮ็ดจังซี่ก็บ่ได้พี่น้องมันลมแฮง แต่งหน้าทางใดบัดนี้ สายไฟคือบ่โยงขึ้นอีกเด้ลูกยามย่างมันจังสิบ่เฮ็ดมันเค็งๆยามย่างมันจังสิบ่อั่น ต่ำบ่หยังเอาลวดเอาเชือกมามัดไว้ ยามย่างมันจังสิบ่คล่อง บ่อยู่คือเก่าน่ะหลุดแล้วน่ะ นั่นย้อนยานคือเก่า เออนั่นล่ะ เรียบร้อยแล้วพี่น้องมาตรวจ ความเรียบร้อย เต้นนี่ล่ะ อุ๋งอิ๋ง โดยสาวบิวตี้ กับเจ๊กุ้งคือเก่า คนเฮ็ด เป็นคนดูแลนะครับ ไกลตื่นมาได้คันมับคันตื่นเร็วจั่งซี้เด้พี่น้องก็งานอีสานบ้านเฮาสอดแจ้งก็สิบ่ค่อยได้ มีเวลาได้มาถ่ายปานใดครับเพราะว่าไก่ก็เฮ็ดงานสอดแจ้งเนาะครับอันนี้พี่น้องแล้วก็ต้องยามมื้อเว็นนี่ต้องนอนแบบเต็มที่เลย นะครับ
เวียดนามมา
เสร็จเรียบร้อยพร้อมอีหล่ามาฮอดก็มานั่ง ได้แต่งหน้าได้เลย ตอนนี้กำลังใส่ผ้าม่าน
สร้างผ้าม่านมาให้ใหม่อยู่
ฮะ
สร้างผ้าม่านมาใหม่อยู่
เธอบ่สั่งอะ
สร้างลายคิตตี้
คิตตี้คือเก่า
เขาสร้างคิตตี้ว่าเขาชอบคิตตี้
เออ สั่งผ้าม่านใหม่
ตี
สีใด
ชมพู
เลิศ
คิตตี้ชมพู
หวานๆ
แมน สตีฟสร้างสตีฟพร้อมสร้างสองผืนอย่ามันบางคือแบบนี้
เออเอาหนาๆเนี่ยนี่มันบางโพด
แมนสร้างใหม่แล้ว
อ่ะปิดเรียบร้อยแล้วพี่น้อง
จะได้ ใจเขาก็อยากได้ผ้าม่านเฮือนพุ่นแล้วแต่มันหาหม่องซื้อบ่ได้
ปิดแล้วเสร็จเรียบร้อยแล้วพี่น้อง
แต่ว่าถ้าได้อยากมันบ่ตรงปก
นะครับ ตามติดชีวิตสาวบิวตี้กับเจ๊กุ้ง นะครับ เสร็จเรียบร้อยนะครับจะได้ก็ฝากเป็นกำลังใจ ให้เจ๊กุ้งกับสาวบิวตี้นี่ได้พี่น้อง นี่แหละผู้สร้างอันเต้นกลางเต้นมองพักมองเศร้าให้อีหลาแต่ละงานแต่ละมือนี่แหละครับพี่น้องครับฝากเป็นกำลังใจให้เพื่อนน้ำเนี่ยนะครับพายุไกลก็อย่าลืมให้กำลังใจทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพง เด้อพี่น้องเด้อนะครับค่ำคืนนี้ล่ะครับพี่น้องอยู่ ที่ว่าการ อำเภอสว่างวีระวงศ์นะครับจังหวัดอุบลราชธานีรอคอยทุกกำลังใจครับพี่น้องครับเอาคลิปนี้ฝากพี่ฝากน้องไว้สักนิดนะพี่น้องเนาะเดี๋ยวจังพอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ